วันนี้จะให้ดู jig ลับสิ่วลับใบกบ ก็พอดีได้อลูมิเนียมมา ราคาไม่แพงนะ หนาไม่มากไม่น้อย ก็ ประมาณ 7 มิล ความแข็งดีใช้ได้ นี่ลองทุบงอดู สถานมือเลยยากมาก เอาละเรามาดูเรื่องของ jig ดีกว่า ทำด้วยไม้นะ ยึดล็อกด้วยอลูมิเนียม ตรงนี้ก็จะใส่เป็น น็อตหางปลาจะได้สะดวก ความสำคัญที่จะต้องพิจารณาคือ ไม้สองด้านนี้จะต้องขนานกัน ด้านข้างนี้จะฉากไม่ฉากไม่เป็นไร แต่สองด้านนี้จะต้องขนานกัน คมจะได้ไม่เอียง ส่วนตรงนี้จะต้องได้ฉาก ผมก็ทำตัวตั้งมุมมา อันนี้เป็นมุม 25 ทำมา2มุมก็คือ 25 และ 30 แล้วทำร่องบากไว้เพื่อการปรับระดับ ความสูงต่ำ ของหินที่เราจะขัด แต่ว่าพอติดวิธีนี้แล้วมันไม่ค่อย work เท่าไหร่ ใช้งานลำบากก็คงต้องหาวิธีใหม่ มาดูวิธีลับเลยแล้วกัน อันนี้สิ่วอันนี้นี่ เป็นสิ่วสองหุนตาเพชร แต่บังเอิญว่าสิ่วมันบิด ไม่รู้ว่าเพราะผมไปงัดอะไรมาหรือเปล่า หรือว่า มันบิดมาตั้งแต่การผลิต เอาล่ะดูวิธีการลับ ถ้าสมมุติว่า คมสิ่วของเราเสียมาก ก็อาจจะลับเป็นรูปวงกลม อย่างนี้ ไปเรื่อยๆ วนกลับไปกลับมา จะกินเนื้อได้เร็วกว่า เพราะสามารถทำได้อย่างนี้เลย ออกมาสีสันสวยงาม ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคมเกือบได้ที่แล้ว เราก็มารับเป็นเลข8ตามที่ ได้รับรู้กันมา เพื่อให้หินไม่สึก หินสึกเท่ากันไม่ใช่ไม่สึกสึกแน่ๆ เลข8อย่างนี้ ไปเรื่อยๆ ไม่จำเป็นที่เราต้องใช้ให้สิ่วยาว อย่างเงี้ย เอาแค่พอประมาณ ก็กลับไปกลับมา แต่ถ้าคมสิ่วได้ที่แล้วก็ขอให้ รับแบบเน้นๆ ก็คือ อย่างนี้นะ ค่อยๆไป อย่ารับชุยๆ แบบผมเมื่อกี้นี้ อย่าลืมนะครับความสำคัญ ตรงนี้ต้องฉาก หน้านี้ต้องขนาน แล้วก็เท่ากันตลอดนะไม่ใช่เอียง ลองไปทำดูกันนะครับรอผมคงจะนานแน่เลย